พี่น้องครับ ตอนนี้เฮากะมาฮอดจอดถึงครับ บ้านตับเต่านะครับ หลังจากที่อีผากนั้นพาหลงทาง นี่ครับ โอ้ งานอะไรเนาะ วัดอยู่ไหนเนาะ วัด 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 เหมือนกับเคยมาเนาะนี่เนาะ หมอลำเพิ่นเล่นอยู่ไสครับ ลงท่ง
ถนนดำนะคะ
อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ โอ้
ยังไม่ได้มาต่อแบงค์แทนบุญ ยังไม่ได้นำปัจจัยมาหย่อนใส่ในย่ามนะคุณโยมนะ หย่อนใส่ในย่ามก็เรียนเชิญเจริญพรกันเลย
มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง
10 บาท 20 บาท เอามาสักหย่อนในย่าม อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็ขอ
ใช่ล่ะ โอ้ย สิมาเห่าหยังดอก
ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญต่อแบงค์แทนบุญด้วยกันนี่แหละ เพราะฉะนั้น
ท่งอยู่นี่พี่น้อง ลงอีกแล้วบ่สู
<laughs>
ใส่เวที
เขาก็มาฮอด
เขาว่าอยู่ติดถนนดำเขาว่ะ เพื่อท้าถาม ถามหน่อยครับ เพิ่นตั้งเวทีหมอลำทางไหน
ร้านนี่ครับ ร้านข้าวโพดไปนี่ครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ ถามอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
บูชาแล้วก็มาที่องค์เจ้าฟ้านี่แหละ 20 บาท 50 บาทนี้ก็ได้
แทบช็อก โอ้
อ่าคือมันแต่ว่า
แม่นบ่
มันทุ่งนากันเนาะ
ครับเบิ่งนะ หมอลำเพิ่นเล่นนี่บ่ครับ รถบัสสิลงได้บ่
บ่ได้
รถหกล้อสิลงยาก งานฟรีหรือเก็บบัตรครับ บัตรละเท่าไหร่เอ่ย อ๋อ บัตรหน้างาน120นะครับแต่ว่าบัตรแข็ง100ซื้อที่นี่ก็ได้เนาะ โอเค
ขายได้หลายไปได้เนาะครับบัตรแข็ง ขายได้หลายแล้วบ่ครับบัตรแข็ง
โอ้ นี่ไง ป้าใหญ่เราอยู่นี่
เอ้า
<laughs> คอยไปลงทางของเขาทางลัดจะเขาทางลัดบ่
ก็มาผมมาทางนี้ครับที่แรกว่าสิไปวัดล่ะ
เซ็นได้นี่ เซ็นนี่ออกไปใช้รอยเอสบ่
ออกละเอียดครับ เข้ามาใส่
คอยลัดเขามาทางผมทางหลังบาททางแดงมาสั่นอีซิลีพาขดตัวมา
มันพามาทางไงบดได้ล่ะ
บ่
แม่น เรา
อ่ะอันนี้เขาเมืองรอยเอ็ดบ่
เขาได้เมืองเลยครับ
โอ้เขาจะ
ตรงไปนี่
ไปนี่จังหน่อยไหม
ไปได้
โรบินสัน
อ๋อ
ไปเฮ็ดกุญแจไหม
ในวัดบ่มีหม้องอยู่แม่นบ่
โอ้ยบัตรแคบกันหรอมีไวไฟบ่นี่ไปถามดู
มี
หามึงดู
สุดา
เดี๋ยว
น้ำใจปริญญามาจาก
นี่ครับสถานที่อันนี้
ชาติไทยของเราด้วยแหละ นี่ทางเราที่เราให้พื้นที่
มีบ่
ก็ขออนุโมทนาบุญ
ฮะ บ่มี นอนก็ได้โรงเรียนน่ะ
ขออนุโมทนาบุญน้ำจิตใจ
บ้านตับเต่านะครับผม งานเข้าแล้วครับ แล้วบ่มีบ่ บ่มีไฟฟ้าบ่
ตอนนี้มันก็หนาวเย็น
หนาวอีหลีคือหนาวติหือ มื้อแลงแฮ่งสิหนาวนี่ ทางลงได้ทางเดียวบ่นี่ อิหยัง อิหยัง
เป็นอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เอาขนลุกพี่น้องเลย
เอาแต่ใดมาแต่ไส
นี่มันเหี่ยอยู่นี่ กองอยู่นี่อยู่นี่
เอา
เอา มีแต่ของนี่ตัวนี้
อิหยัง
มีแต่พระกับอันนี้อย่างดีเลยตัวนี้
เอาครับ
อุ้ย อันนี้เป็นพระ
อยู่ในนี่บ่ มันอยู่ในไส
มันวางอยู่นี่ ผมย่างลงมานี่ พอดีเห็น
เออ อิหยังนี่
เกือบมันเหยียบ
เอาเก็บไว้ เก็บไว้ ของดีนี่องค์ละหลายล้านเด้อนี่
เห็นบ่
องค์ละ 10 กว่าล้านพุ้น ใช่
มันบ่แม่นแนวอันนี้ปานใดบ่ หรือจั่งใด
โอ้ หลวงปู่ศรีมหาราช พังพระการอิหยังนี่
แล้วก็คลิปต่อไปครับ ขนลุก
ไม่มาเจอแบบนี้ พ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ
คือจั่งจิตจตุคามสมัยก่อนนะ
เออ สวัสดีครับ